ปีนี้พิมอายุสามสิบสองแล้ว ชีวิตในวัยรุ่นของพิมที่ผ่านมา ได้เข้าไปอยู่ในวังวนของสิ่งผิดกฎหมายทุกอย่าง เฉียดการติดคุกมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอบายมุข การพนัน หรือว่ายาเสพติดสิ่งมึนเมาทุกประเภท สิ่งหนึ่งที่พิมกลัวมากที่สุดในชีวิตรองจากความตาย ก็คือการติดคุกนี่แหละค่ะ แล้วมันก็มาถึงวันนี้จนได้ วันที่พิมได้เข้ามาที่นี่ แต่โชคดีของพิมค่ะ ที่พิมเข้ามาที่นี่ในฐานะพิมรี่พาย ไม่ใช่ผู้ต้องขัง แต่เมื่อเข้ามาแล้ว ความกลัวของพิมกลับลดลง และเปลี่ยนไปเป็นความอยากที่จะเข้าใจ อยากฟังเขาพูด ใช้หัวใจฟังแบบไม่ตัดสิน
โดนคดีจ้างวานฆ่ามาค่ะ จริงๆแล้วเรื่องคือเราไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเขาแต่ว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของเพื่อน ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากไปแต่ว่าความที่เราสนิทกันมานานแล้วค่ะแล้วแม่ของเพื่อนเขาชวนไปค่ะเขาบอกว่าเขาไม่มีรถอ่ะงั้นก็ไปช่วยเขาพาเขาขับรถไปค่ะแล้วก็ไปร่วมวันเกิดกับเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปนั่งกินแล้วก็มันเกิดอาการเหมือนการหึงหวงกันนะคะซึ่งเพื่อนที่ใช้คำว่าเพื่อนเนี่ยเขาเคยเป็นคนรักของเรามาก่อนแต่ว่าเลิกกันไปนานแล้วไม่ไม่ได้อะไรค่ะแต่ว่าเหมือนแฟนเขาหึงหวงแล้วเหตุก็เกิดคือเดินมาด่ากระทบกระทั่งเขาก็ทำร้ายร่างกายเราค่ะ เขาก็เลยเอาเหมือนเพื่อนๆเกย์เพื่อนผู้ชายด้วยมารุมตีเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะประมาณ เจ็ดแปด คนค่ะรุมฝนคนเดียวอะค่ะเราก็เลยสะบักสะบอมกลับบ้านไปคนเดียวแต่หลังจากวันนั้นแล้วก็เลยมานั่งคิดก็แค้นก็เลยบอกเพื่อนว่าเออเราต้องการเอาคืนนะ ไม่ต้องการทำร้ายใครให้ให้บาดเจ็บแต่ว่าคือน้องๆเขาเข้าใจจุดประสงค์ผิดแล้วเขาเอาปืนไปค่ะแล้วยิงเข้าไปในร้านแล้วก็มีคนเสียชีวิต ซึ่งเป็นเด็กในร้านซึ่งฝนก็ไม่เคยรู้จักน้องเขาเลยค่ะไม่เคยโกรธแค้นกันมาก่อน ตำรวจมาจับฝนที่คอนโดค่ะก็ยอมโดนโดนจับมา
ไอ้แถบสีแดงๆนี่คืออะไร
คือตลอดชีวิตค่ะตอนแรกตัดสินมาสู้แพ้แล้วก็ประหารชีวิตแล้วก็ยกมาตลอดชีวิตค่ะ
พรากผู้เยาว์ค่ะ
ตัดสิน
สิบห้าปีสี่เดือน
สิบห้าปีสี่เดือน
ก็คือหลานมาอยู่กับเราแล้วทีนี้สามีเราก็ไปได้กับหลาน แล้วทีนี้พอเราจับได้เราก็ให้เขาเลิกกันแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เลิกก็คือถ้ามึงไม่เลิกมึงกับกูก็ต้องเลิกกันอะไรแล้วทีนี้พอแม่ก็เลยเลิกกับเขา ก็ไปอยู่กับลูกสาวทีนี้วันนั้นที่เกิดเรื่องอ่ะแล้วเขาก็ไปหาแฟนแม่ที่นครสวรรค์แฟนแม่โทรมาหาลูกสาว
ค่ะ
ว่าน้องแอนพอเกิดเรื่องแล้วนะนี่เราก็บอกว่าแล้วแต่เคลียร์กันเอาเองทีนี้เขาก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วน้องชายโทรมาแล้วนี่เขาก็ตามหากันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแต่ทีนี้น้องชายน่ะแจ้งจับแฟนแม่แต่ว่าคือไม่ได้แจ้งจับเราก็เลยขึ้นศาลก็มารู้ว่าน้องสะใภ้กับหลานแจ้งเอา เขาก็เรียกค่าเสียหายสามแสนแต่แม่ไม่มีตังค์ให้เขาแม่ก็บอกกับลูกว่าแม่ยอมติดคุกเพราะแม่ไม่มีเงินและทุกวันนี้เป็นแม่คนที่มีเรื่องเขาก็นี่ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้มาติดคุกก็คือเราก็ต้องมาติดแทนเขา
แม่โดนแย่งผัว
<laughs> แล้วก็มาติดคุก
สิบปีผ่านมาแม่มาติดคุก
นั่
อะไรเนี่ย
นน่ะ
ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบหกแล้วค่ะ
คราวเดียวกับแม่หนูเลย ถามต่อไม่ถูก
คดีฆ่าโดยไตร่ตรองค่ะ
ศาลตัดสินกี่ปีคะ
ตลอดชีวิตค่ะ หนูเป็นเมียน้อยของคนตายแต่ว่าหนูมีสามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งมีลูกด้วยกันแล้ว ที่หนูเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาเพราะว่าคือแฟนเด็กหนูอะไม่ทำงานชอบเล่นการพนันทุกชนิดหนูต้องการมีเงินเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ให้แฟนเด็กอยู่กับหนูเพราะเขาเป็นคนไม่ทำงาน
ค่ะ อืม
ป้าก็ให้จริงค่ะพี่ให้ทุกอย่างให้ทุกอย่างที่เราขอ เราก็ขอจากทางนี้มาให้ทางนี้
ขอถามตัวเลขหน่อยได้ไหมอะ
ค่ะ
ขอถามตัวเลขหน่อยได้ไหม อยากรู้อะ
มันไม่ มันไม่ได้เป๊ะถึงขนาดเป็นล้านๆกับพี่แต่หมายถึงว่านี่หมวกกันน็อกพวกรายวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะป้าก็ปิดให้ประมาณแสนกว่าบาทคือหนูว่าคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าหนูว่ามีสามีอยู่นะป้าก็ตกลงคือว่าเรายอมรับกันได้
เออนี่รายวัน ตอนแรกก็ตกลงกันดี พอตอนหลังก็ไม่โอเค
ใช่ ค่ะเขาก็ด่าหนูว่าหนูเลี้ยงไม่เชื่องบ้างล่ะเขาให้ขนาดนี้แล้วทำไมหนูถึงยังเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าแล้วก็ตีกัน
อืม ทำไมอะคะพี่แพรว
เขาไม่ได้ตีหนูคนเดียวนะคะเขาให้ลูกน้องเขากระทืบหนูอะลากจิกหัวหนูลากไปในน้ำไปกดน้ำอะ คราวนี้เขาก็มามายันบ้านเลยค่ะมาบอกว่าถ้าไม่เลือกเขานี่คือตายแน่ให้เลือกเลยเรา
ยื่นคำขาดเลย
ใช่คือเราก็เสียเขาไม่ได้ค่ะเสียหัวเด็กไม่ได้เพราะว่าเรารักเขาคืนนั้นนะป้าโทรโทรหาหนูแต่แฟนเด็กหนูเนี่ยออกไปเล่นตีไก่ก็วางแผนค่ะวางแผนที่จะให้เขาตายกลัวค่ะคือเรากลัวที่ว่าแฟนเราจะรู้นั่นคือความกลัวของหนู
กลัวคนรักเราจะไม่รักเรา
ใช่หนูก็เลยเอาแลนเน็ตให้ป้ากิน
เอาอะไรนะคะ
แลนเน็ตค่ะยาฆ่าแมลงค่ะ
ยาฆ่าแมลง
ใช่ ไม่ถึงห้านาทีอะค่ะหนูออกมาจากห้องน้ำคือหนูเห็นว่าเขาไปแน่เพราะเขากินเข้าไปสองแคปซูลเลยหนูก็เลยไปเรียกพี่คนที่เป็นแม่บ้านโรงแรมอะค่ะให้มาช่วยช่วยเอาป้าขึ้นรถทีพอขึ้นรถได้โทรหาพี่สาวพี่สาวก็ถามว่าหนูบอกคำแรกเลยบอกว่าพี่เพิ่งพี่เพิ่งมารับหลานทีเออเขาถามมีอะไรหนูบอกหนูฆ่าคนตายเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าทำไมทำแบบนี้
เอาใหม่นะพี่แพรวพี่แพรวเอาศพเขาไปวางไว้ที่ไหน
ริมถนนที่เป็นเส้นขาวที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งอะ
อายา ขอถามคำหนึ่งได้ไหมทำไมต้องถึงขนาดฆ่ากันด้วยอะ
มันเป็นความแค้นค่ะพี่พิมพ์พ่อแม่เรายังไม่เคยมาตีเราถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลเลย นี่เป็นใครทำไมมีอำนาจกับเรามากขนาดนั้นเลยเหรออยากให้รู้เหมือนกันว่าเจ็บมันเป็นยังไง
คิดว่าสิ่งที่พี่แพรวทำลงไปกับคนที่พี่แพรวเรียกว่าป๋าคนนั้นนะคะ มันสมควรแล้วหรือยังคะ
สมควรค่ะ บอกเลยว่าหนูไม่ได้คิดแค่ว่าให้เขาเจ็บอย่างเดียวอยากให้เขาตายไปเลย